สร้างเกราะป้องกันเพื่อลดความผันผวน เสริมอาวุธเพื่อสู้ “ดอกเบี้ยต่ำ” เลือกอย่างถูกจังหวะเพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย หลายครั้งที่การลงทุนในตราสารหนี้แล้วได้ผลตอบแทนต่ำ แต่ลงทุนหุ้นก็มีความผันผวนมากเกินไป แล้วบ่อยครั้งที่เข้าลงทุนผิดจังหวะเวลา หมดกังวลปัญหานี้ด้วย กองทุนเปิด Asset Plus Active Asset Allocation กองทุนผสมที่สามารถลงทุนได้ทุกจังหวะ สร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอในระยะยาว โดดเด่นด้วยนโยบายที่เปิดกว้าง ลงทุนทั้งในและต่างประเทศ กระจายการลงทุนไปอย่างสินทรัพย์ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และลดความผันผวนด้วยการปรับเปลี่ยนน้ำหนักการลงทุนไปตามปัจจัยต่างๆ ที่สะท้อนภาพตลาด กองทุนเปิด Asset Plus Active Asset Allocation เลือกลงทุนในสินทรัพย์คุณภาพ ตราสารหนี้ของบริษัทชั้นนำในประเทศที่มีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับที่ลงทุนได้ขึ้นไป ลงทุนหุ้นทั่วโลกผ่านกองทุนรวมดัชนีเพื่อกระจายความเสี่ยง ลงทุนในกลุ่มประเภทอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ เพื่อสร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ ลดความผันผวน พร้อมเปิดโอกาสรับผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทางเลือก สาม เคล็ดลับในการสร้างพอร์ตการลงทุนเพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว หนึ่ง เลือกลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีสร้างผลตอบแทนสูงที่สุด ภายใต้การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำสุด สอง ปรับสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภท ตามดัชนีชี้วัดและสัญญาณที่สะท้อนภาพตลาด สาม ควบคุมความผันผวนของพอร์ตการลงทุน ด้วยการปรับลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้น เมื่อค่าความผันผวนเฉลี่ยในระยะสั้น สูงเกินค่าความผันผวนเฉลี่ยในระยะยาว กองทุน ASP-AAA ลงทุนในตลาดตราสารหนี้ไทย ให้ผลตอบแทนที่ดี ราคาผันผวนต่ำ และสามารถวิเคราะห์คุณภาพตราสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลาดหุ้นไทยสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล จึงช่วยให้การวิเคราะห์และการตัดสินใจลงทุนทำได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ตลาดอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ สามารถวิเคราะห์การลงทุนจากพื้นที่จริง เพื่อประกอบการตัดสินใจที่แม่นยำ เปิดโอกาสลงทุนในกองทุนในต่างประเทศ จากนโยบายที่เปิดกว้าง สามารถลงทุนได้ทุกที่ทั่วโลก เพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในการลงทุนจากหุ้นต่างประเทศ กองทุนเปิด Asset Plus Active Asset Allocation ผันผวนต่ำ แต่เพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีกว่า ด้วยกระบวนการ ลดความผันผวน ลดความเสี่ยงในช่วงตลาดขาลงให้ต่ำกว่ากองทุนรวมผสมทั่วไป ลดปัญหาการเข้าลงทุนผิดจังหวะ การประสานพลังที่ให้ผลลัพธ์เหนือกว่า ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ สู่พอร์ตการลงทุนที่เติบโตอย่างมั่นใจ กองทุนเปิด Asset Plus Active Asset Allocation เลือกโอกาสรับผลตอบแทนได้ สอง รูปแบบ ASP-AAA ประเภท A สะสมผลตอบแทนอยู่ในกองทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ไปจนกว่าผู้ลงทุนจะขายคืน ASP-AAA ประเภท R โอกาสรับผลตอบแทนคืนเป็นรายเดือน ผ่านการรับซื้อคืนอัตโนมัติ หรือ Auto Redemption ผลการดำเนินงานที่ผ่านมากองทุน ASP-AAA ประเภท R ตั้งแต่จัดตั้งเป็นเวลากว่า ยี่สิบเก้า เดือน จ่ายผลตอบแทนรายเดือนอย่างสม่ำเสมออยู่ที่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี กองทุนเปิด Asset Plus Active Asset Allocation การลงทุนที่พร้อมสำหรับทุกสภาวะตลาด ใส่ใจในทุกกระบวนการลงทุน ควบคุมความผันผวน โอกาสสร้างผลตอบแทนสูงอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว คำเตือน ทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคต กองทุนป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน เนื่องจากกองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยง ด้านอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน ผู้ลงทุนอาจขาดทุน หรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน